สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ชาวราศีมังกร เข้ามาดูในช่วงวันนี้คุณต้องรู้แน่ๆว่าดิฉันดูเรื่องความรัก ความรักของคุณราศีมังกรช่วงเดือนมกรา จะแปลกแหวกแนวแค่ไหน คุณจะมี ความเป็นมังกรในตัว ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน คุณมังกรคุณเข้ามาดูได้ เป็นไอเดียนะ ซึ่งดิฉันขอเปิดไพ่และอ่านไพ่ตามที่ดิฉันเป็นตัวแทนคุณราศีมังกรณบัดนี้ค่ะ ในเรื่องความรักของคุณนั้น คุณกำลัง แลกเปลี่ยนความรู้สึก กับใครบางคนอยู่ ซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมานั้น มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเท่าไหร่ ทำไมเป็นเช่นนั้น ความรักคุณราศีมังกร มีแต่ดาบนะ ทำไมมีแต่ดาบ แปลว่าอะไร <coughs> แล้วก็เป็นดาบอีกทีหนึ่ง ตบท้ายความรู้สึกของคุณ คุณกำลังฝ่าฟันอะไรไปบางอย่างเนาะ สำหรับคู่รักของคุณตอนนี้ ถ้าคุณมีคู่รักนะ คุณกำลังช่วยกันฝ่าฟัน บางอย่างอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆ ถามว่า แฮปปี้ไหม มันแป๊บหนึ่ง 5 นาที แต่อีก 10 นาที ไม่แฮปปี้ 5 นาทีแฮปปี้ 10 นาทีไม่แฮปปี้อะแต่ในความเป็นจริง ชีวิตมนุษย์คือ 24 ชั่วโมง ใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณก็ แฮปปี้สัก 3 ชั่วโมง 3 ลบ 24 อีก 21 ชั่วโมงเนี่ย คุณจะไม่แฮปปี้ ทำไมดิฉันว่าอย่างนั้นล่ะ อ่ะ เรามาค่อยๆดูกัน ความรักของคุณ ความรักของคุณ ความรักของคุณตอนนี้มันจุกอกนิดหนึ่ง จุกอกอย่างนี้เลย จุกอกก็คือ คุยกันไม่รู้เรื่องหนึ่ง แล้วหนึ่ง ไม่ชอบเขาแล้วหนึ่ง อยาก จะตีตัวออกห่างแล้วหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไง สุดท้ายแล้วคุณ ก็รักกันดีอยู่นะ คุณรักกันดีอยู่ มันเรื่องบาดหมางอะไรในใจ ทำไมช่วงนี้จะปีใหม่คุณจะต้องมาเจอเรื่องที่รู้สึกรำคาญใจอะไรเช่นนี้ ฉันไม่รู้ว่าคุณจะเจออะไรนะ แต่ดิฉันบอกเลยว่า คุณสบายสบายชิวๆมันเหมือนมีเรื่องความรักเข้ามาจุกจิกในใจอ่ะ happy แบบคนอื่นเขาไหมคุณถ้ามีเป็นคนถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะคุณก็ happy เหมือนคนอื่นๆเขานี่แหละแต่ช่วงนี้มันมีเรื่องสะกิดใจ เรื่องสะกิดใจเล็กน้อยเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกช้ำช้ำช้ำทำไมเป็นเราเรื่องเหล่านั้นมันคือเรื่องอะไร มันเป็นปัญหาโลกแตกมากกว่าดิฉันว่าถ้าคุณจะ เอาแต่ใจหรือว่าเขาเนี่ยไม่ มัวแต่ ทำตัว ไม่เป็นผู้นำแบบนี้คุณก็ไม่ค่อยชอบ คุณจะหา หนทางอะไรที่ทำให้ คุณกลับมาเป็น คนที่ คนเกิดใหม่อ่ะอันนี้ก็คือไพ่ของการเกิดใหม่ ทางด้านความรักทางด้านความรู้สึก ปี 2566 นี้ ถ้าคุณรักกันดีดิฉันก็ดีใจด้วย แต่ถ้าคุณเกิดเหตุอาเพศใดๆเกี่ยวกับความรัก ทั้งที่มันเกิดแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็ทำให้คุณได้มาอมทุกข์ หรือระทม ดิฉันต้องให้คุณรีแลกซ์ แล้วแหละ คุณราศีมังกรคุณต้องถึงเวลา ไปตามหาความสามารถของตัวเองอื่นๆนอกเหนือจาก ปัจจุบันนี้ ดิฉันก็ วนเวียนก่อนวนเวียนก่อน วนเวียนหาความสัมพันธ์ของคุณกับ คู่รักของคุณก่อน ทำไมมันเป็นเช่นนั้นล่ะ ทำไมว่า จริงๆแล้วก็ คุณก็อยู่ในเกณฑ์ของ คนที่จะเจอเรื่องราวที่ มันติดพันมา ในด้านหัวใจนะมันมีเรื่องราวติดพันอะไรมาอยู่แต่ในเดือนมกรานี้ คุณจะต้อง แก้ปัญหา แน่นอน แล้วคุณก็ แก้ปัญหาด้วย การยอม ดิฉันต้องบอกก่อนว่าบางคนน่ะชนะปัญหาด้วยการยอม ด้วยการพัก และด้วยการ ทบทวน ถ้าคุณได้คิดแล้วว่าความรักเนี่ย จะเอาใจตัวเองไม่ได้ จะเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ หรือเขา ก็จะ เป็นแบบนี้ต่อไป ไม่ได้ คุณก็ต้องคิดก่อน คิดในมวลรวมของคุณก่อนว่า คิดด้วยสติปัญญา ในปัญหาที่จะเจอเนี่ย ในด้านความรักเนี่ย คุณหนึ่งนะ คุณคิดไปเองหรือเปล่า ความรัก ที่กำลังดีๆอยู่เนี่ย แล้วมันจะไปมีอะไรจุกจิกในใจอ่ะ หนึ่ง คุณคิดไปเองหรือเปล่า คุณราศีมังกร สอง เขาพยายามแล้วหรือยัง หากคู่รักของคุณเป็นคนที่คอยแต่ ไล่ตามคุณอะ คุณอาจจะเก่งกว่าเขา คุณอาจจะมีอิสระกว่าเขา หรือว่าคุณจะเป็นผู้นำความด้านความรักก็ตาม ซึ่งตอนนี้คุณแบบ อยากให้เขาเป็นอย่างอื่นอะ เขาพยายามอยู่ ซึ่งคุณเนี่ยแหละจะเป็นคนเปลี่ยนชะตาทั้งของคุณเองและเขาด้วย คุณราศีมังกรคุณยิ่งใหญ่พอที่จะเปลี่ยนความรู้สึก แย่ๆจากวันนั้นที่มันแย่ ให้มันเป็นความรู้สึกใหม่ new you เลย แบบ ใช้เทคนิค คุณจะใช้เทคนิคของคุณอะแต่ตอนก่อนหน้านั้นนะคุณก่อนจะใช้เทคนิคต่างๆอะในเรื่องความรักเนี่ย คุณจะต้องสั่งสมเทคนิคนี้ก่อนนะ คุณจะต้องมานั่งคิดพิจารณาแบบ ยิ่งยวด คือ คุณน่ะเหมือนจะเป็นเด็กอะ คุณเหมือนจะเด็กนะ แต่ความคิดคุณไม่เด็กเลยนะ และสิ่งที่คุณเจอก็ไม่ได้เป็นสิ่ง ที่น้อยอะ คุณไม่ได้เจอประสบการณ์ ที่เล็กน้อยนะตอนเนี้ย ความรักเนี่ย มันโดนแค่3ดาบแทงเอง แต่เลือดก็ไม่ไหลนะ <laughs> คือ ช้ำอะช้ำ ช้ำช้ำแต่ว่ามีทางออก ดิฉันไม่อยากฟันธงว่าคุณจะเจออะไรนะ แต่มวลรวมคุณมังกร คุณต้องเจอ อะไรช้ำๆแน่ๆ แต่คุณก็กลับมานั่งคิดแหละ คิดกับตัวเองว่า สิ่งที่เราเจอนั้นน่ะ มันถึงขั้นทำให้เราดาวเลยเหรอ ก่อนหน้านี้คือดาวมาแล้ว คือคุณแบบคุณรู้สึก ระทมมาแล้วอ่ะ กับแบบอ่ะคำพูดแบบเนี้ย คุณระทมมันเคยระทมมาก่อนอ่ะ หรือว่าการกระทำแบบเนี้ย คุณรู้สึกไม่โอเคมาก่อนเนี่ย แต่ตอนนี้คุณได้จัดการสิ่งนั้นด้วยตัวคุณเอง ด้วยเทคนิคอันแยบยล ดิฉันบอกเลยว่ามกรานี้ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ว่า ทำร้ายจิตใจของคุณเข้ามาแล้ว หรือว่า มีเหตุการณ์ที่เสียดแทงทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเคอาจจะเป็นเหตุการณ์ลับหลังคุณซึ่งคุณก็ ไม่มีใครโอเคอยู่แล้วอะแต่คุณ ไม่สูญสลาย คุณไม่สิ้นหวัง คุณจัดการได้คุณจะหาหนทางนั้นได้อย่างแยบยลมาก คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่มีความรู้ความสามารถคุณไม่ได้ทำตามแบบในหนังคุณไม่ได้ follow หรือไม่ได้ทำ แก้ปัญหานั้นด้วยความเดิมๆอ่ะคุณจะใช้ เวทมนต์เนี่ย magician คุณจะใช้เวทมนต์เวทมนต์คืออะไรเวทมนต์คือสิ่งที่คุณอาจจะเรียนรู้มาระหว่างทางว่า ระหว่างทางเลยแหละเป็นสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาระหว่างทางเลยว่าถ้าคุณได้เจอเหตุการณ์แบบ เฮิร์ตหนักขนาดเนี้ยคุณมีวิธีรับมือกับมันยังไง คุณราศีธนูคุณเอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> คุณราศีมังกร คุณราศีมังกรคุณยิ่งใหญ่อยู่แล้วคุณสามารถใช้ความรู้ความสามารถของคุณและความรู้ที่ได้สั่งสมจากการฟังหรือว่าการคิดติตองมากๆของคุณแล้วอะ ผ่านเหตุการณ์ความรักนี้ไปได้อย่างสบาย ถามว่าทำไมถึงสบาย เพราะว่า คุณมีใจที่ แน่วแน่ คุณมีจิตใจที่แน่วแน่ ดิฉันมองเห็นภาพภาพหนึ่งออกมานะคะว่า คุณมีคู่ ซึ่งคุณอ่ะ อันนี้เป็นแบบนิยายเลยนะ คุณราศีมังกรคุณมีคู่ คุณก็ มีความขยันขันแข็งในการทำงาน แต่แฟนคุณไม่แต่ก็ช่วยเหลือกันดีอารมณ์แบบ feel นี้ ซึ่งแล้ว feel แบบ แฟนกับคุณก็ทะเลาะกันงุงมิง ทะเลาะกันมุงมิงซึ่ง มันก็เคลียร์ได้ในทุกๆ part อ่ะ ช่วงนี้ถ้าแฟนคุณราศีมังกรเนี่ยเข้ามาดูเนี่ย คุณก็อย่าไปทำให้เขา คิดมาก นะแล้วคุณราศีมังกรเองเนี่ย คุณก็สรรหาความรู้สรรหาเทคนิคหน่อยเทคนิคในการจะ ดำเนินความรัก คุณราศีมังกรดิฉันขอบอกว่าคุณหาเทคนิคต่างๆคุณจะไม่ยอมแพ้กับชะตากรรมใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นดิฉันเป็นกำลังใจให้ว่าคุณจะเจอ จะเจอปรมาจารย์บางคนที่ทำให้คุณเนี่ยหายจากความรู้สึก hurt เหล่านี้ได้คุณมีคู่แล้วคุณเจอคู่ ที่ดีแต่ระหว่างทางเขาทำให้คุณช้ำใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติและธรรมดามากคุณจะพยายามผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปให้ได้ซึ่งแฟนของคุณหรือคนคู่ของคุณก็พยายามเช่นนั้นอยู่เขาพยายามดำเนินเรื่องนี้ต่อไปกับคุณพยายามดำเนินความรักที่ดีซึ่งตอนนี้คุณจะต้องสตรองคุณจะต้องเป็นเสาหลักให้กับทั้งครอบครัวของคุณและสถานการณ์ของความรักนี้คือถ้าคุณไม่เป็นเสาหลักของความรักนี้ความรักนี้จะดำเนินต่อไปไม่ได้แม้ว่าคุณจะช้ำใจนะแต่สุดท้ายแล้ว ที่ฉันต้องบอกเลยว่า Ace of Wands ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกใหม่ๆที่ดีกลับมามกรานี้คุณจะรู้สึกแย่แค่ไหนเกี่ยวกับความรักคุณจะโสดแล้วไม่มีใครแล้วรู้สึกแบบไม่ดีแค่ไหนเกี่ยวกับความรักตอนนี้คุณเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะคุณเป็นคนผู้นำของตัวเองผู้นำของความรักของคุณเองคุณจะไม่ยินยอมกับชะตากรรมที่เกิดขึ้นมาร้ายๆกับคุณอีกแล้วคุณจะเกิดใหม่ในปีหน้า 2566 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคุณคุณคนโสดคนมีคู่แล้วก็กำลังใช้ชีวิตคู่อยู่ ความรู้สึกดีๆจะเข้ามาในปีหน้าในเรื่องความรักและมันจะดีมากๆจริงๆถ้าคุณได้ค้นพบ เทคนิคและเป็น คนนำซึ่งมันจะยากที่คุณจะทำเพราะว่าคุณดูจะเป็นเด็กคุณจะเป็นคนตามมาตลอดแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ไม่ได้แข็งแรงมาก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วคือมันช่างเปลี่ยนไปแล้วคุณจะมองหาวิธีการที่คุณเนี่ยจะเป็นเสาหลักเป็นคนนำแล้วก็เป็นผู้ทำให้ความรักนี้ดำเนินต่อไปได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้าค่ะ